สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์เฝ้าและคณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากรเสสเวช ประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากร ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้พระครูวาปีสุภัทรคุณเจ้าอาวาสวัดกู่สุนทราราม อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ร่วมเข้าเฝ้าถวายเครื่องดนตรีไทยด้วย พลเอกธนรัตน์ หิรัญบูรณะผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูป พระอุปคุต และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้พระสงฆ์ร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์ชาญถนัดงานนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนำคณะผู้บริหารและกรรมการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมนตรีพรผลผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินำคณะผู้บริหารโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจำนวน สิบสอง โรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกครบรอบ ยี่สิบห้า ปีโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นางวราพรทรัพย์สมบูรณ์รองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและผู้แทนคณะทำงานโครงการ บี ซี ซี ครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดตรวจการติดเชื้อเครื่องพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า น้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า สูตรเข้มข้นและชุดป้องกันส่วนบุคคลแบบใช้แล้วทิ้ง พี พี อี เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย สอง นายแพทย์กำพลพลัดศิลป์ที่ปรึกษาประธานศิษย์เก่าหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารรุ่นที่หนึ่งปทพหนึ่งพร้อมคณะศิษย์เก่าปทพหนึ่งเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสร้างสุขศาลาพระราชทานณศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสาบ้านปะกาเกยอตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี สาม นางสาวประภาพันธ์พิชัยคำกรรมการบริหารบริษัท PowerTech Engine Assembly จำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สี่ นางสาวนันทวรรณสุริและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ห้า นางวาสนาทวีแสงสกุลไทยและผู้แทนกองทุนคุณแม่สมทวินแซ่อึ้งพงประภากรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หก นางสาววิมลลักษณ์ยงเห็นเจริญกรรมการบริหารบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัดพร้อมครอบครัวและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ด นางสาวสลิสาหารพาณิชย์ผู้แทนกองทุนคุณพ่อสมชายโลหิตพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แปด นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์แผ่นปูยางพารารองคอกปศุสัตว์เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้บริหารยุคใหม่หัวใจนำทาง วันนี้ที่โรงแรมรอยัลซิตี้กรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและพิธีปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้บริหารยุคใหม่หัวใจนำทาง Smart Leadership Student at Heart โดยสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างการตระหนักรู้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนในการบริหารจัดการบุคลากรและครูที่ดูแลนักเรียนกลุ่มเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้รวมถึงเด็กพิเศษอื่นๆโดยการพัฒนาตนเองให้เป็นแบบอย่างผู้นำที่ดีมีการนำเครื่องมือค้นหาพรสวรรค์ด้วยการสแกนลายนิ้วมือมาใช้โดยอ้างอิงงานวิจัยเรื่องศาสตร์ลายผิวทฤษฎีพหุปัญญามาวิเคราะห์ศักยภาพรายบุคคล มีคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด แห่งคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงศึกษาธิการและจาก Smart Coach Intelligence เข้าร่วมการอบรม ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศในโรงเรียนจะมีกลุ่มเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้โดยเด็กกลุ่มนี้มีระดับสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่จะมีปัญหาการเรียนในวิชาที่เกี่ยวข้องกับทักษะสามด้านคือด้านการอ่านการเขียนและด้านการคำนวณ ในการอบรมครั้งนี้ผู้บริหารโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จะได้นำความรู้ทักษะต่างๆไปพัฒนาต่อยอดการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ที่เหมาะสมและมีคุณภาพเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองและเป็นคนดีของสังคมต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ